แป๊บหนึ่งนะลูก
ของผมไม่เป็นไร
ของผมมาเป็นตอนนั้นอะ
แต่หานะนั่งดูอยู่อะแต่เหมือนเขาตัดออกหรือปะ
เออ ไม่รู้
พอภูมิไปเช็คเหมือนกันอ๋อช่วงหัว
เอาตัดออกค่ะ
เอาแล้วนะพร้อมนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ
ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องรับแขกข่าวสดนะคะ สวยหล่อกันมาเลยวันนี้
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีวันอังคาร
สวัสดีวันอังคารครับ
อ่ะเดี๋ยวแนะนำตัวกับแฟนๆนิดนึงค่ะ
ครับสวัสดีครับผมภูมิเกียรติภูมิครับ
สวัสดีค่ะชิงชิงคริษฐาค่ะ
อ่าวันนี้มากันนะคะพระเอกนางเอกสวยหล่อ
ครับ
มาในนามของอะไรยังไง
อ่าวันนี้มาในนามของศูนย์ครับอ่าเป็นบทแล้วกันเป็นเป็นในบท ก็เรื่องราวกำลังเข้มข้นเลย
กับ
ละครเรื่องอะไร
เรื่องขวัญ
กับละครเรื่อง
ละคร
ล่า
ขวัญล่านอนน้อยนิดนึงครับ
อ่า น้อยเนาะ
วันนี้นะคะ
ประมวลผลช้าหน่อย
วันนี้เราสองคนนะคะก็มาในเอ่อมามาเป็นนักแสดงนะคะตัวแทนจากขวัญหล้าค่ะ
อ่าฮะอ่ะแต่ละคนรับบทเป็นใคร character ยังไงคะพระเอกเขารีบไง
ครับผม
ชิงแล้วมันเป็นปานแก้วค่ะ
ครับรับบทเป็นเจ้าล่าหรือว่าศูนย์ครับผม
อ่ะ character เป็นยังไงบ้างคะเจ้าล่า
character ของเจ้าล่าจะเป็นคนที่นิ่งขรึมเย็นชาถ้าเกิดเป็นฉายาในเรื่องก็คือเจ้าชายน้ำแข็งกับภูเขาน้ำแข็ง
อืมมันขนาดนั้นเลย
เราจะไม่แสดงสิ่งต่างๆออกทางความรู้สึกเลย
อ่า
ใช้เหตุและผลในการตัดสินใจทั้งหมดครับ
อ่าฮะแล้วตัวของทับทิมเอ้ยจริงๆเองนะคะ
ชิง ชิงเล่นเป็นปานแก้วค่ะปานแก้วก็จะเอ่อเป็นคนที่สดใสร่าเริงค่ะเป็นเด็กอายุสิบเก้าแล้วก็จะเป็นคนสู้ชีวิตค่ะ
อืม อ่า
อื
แต่ชีวิตสู้กลับ
ม
อ่า
แต่ปานแก้วอยู่ในทุกเหตุการณ์ที่กำลังแบบวุ่นวือกันเลยตลอดเวลาเนาะ
ใช่ค่ะก็จริงๆตัวกำไลกำไลที่ที่เขาตามหากันก็คืออยู่ที่ปานแก้ว
อ๋อ
อ่า แต่ว่า อี พี หกเนี่ยคือกำไลได้หายไปแล้ว
อืม
ไม่ได้อยู่ที่ข้อมือปานแก้วแล้วแล้วเราก็จะเกิดการเข้าใจผิดว่าเฮ้ย และกำไลไม่ได้อยู่กับคนนี้ก็แปลว่าคนนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ขวัญล่าที่เราตามหา
อ่า
อ่า เกิดการเข้าใจผิดไป
อ่าฮะความยากง่ายในเรื่องนี้มันเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ ถ้าถามภูมิความยากน่าจะเป็นเรื่องของบทแล้วก็ character คือมันโตกว่าวัยพอสมควรเลยเป็นตัวละครที่แบบเจอเรื่องราวในชีวิตค่อนข้างเยอะเหมือนกัน เขาเป็นคนที่ในวัยเด็กอ่ะเคยเป็นคนที่ใช้ใช้ความรู้สึกในการทำสิ่งต่างๆมาเป็นปกติเหมือนคนคนหนึ่งแต่พอเจอเหตุการณ์ไม่ว่าจะเป็นการแย่งชิงดินแดน ญาติได้แบบ เสียกันไปแบบเยอะมากโดนฆ่ากันไปเยอะมากมันทำให้สิ่งต่างๆหล่อหลอมเราภายในสิบสองปีเงี้ยทำให้เราต้องใช้เหตุผลมากขึ้น ดำเนินการสิ่งต่างๆโดยที่แบบไม่ใช้ความรู้สึกแล้วก็เกิดเป็นแบบ เย็นชาขึ้นมาเนี่ยครับ
อืมอ่าแล้วอย่างจริงๆเองมันยากยังไงคะ
ของชิงความยากเรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่อง character ค่ะที่ เด็กกว่าพอสมควร
ครับ
ต้องลดวัยลงมาใช่ไหม
ต้องต้องลดค่ะต้องลดต้องลดวัยลงมาเยอะเหมือนกันค่ะ
เยอะเลยเหรอ
ก็ก็เลย ก็เลยรู้สึกว่าอันนี้น่าจะเป็นความยากที่สุดของของเรื่องนี้เพราะว่าเราต้อง keep character เป็นเด็กอายุสิบเก้าแบบทั้งเรื่องค่ะ
แต่เขาทำได้ดีอย่างตอนแบบกินหรือว่าตอนพูดคุยเขาก็มีความเป็นเด็กมาก
แสดงว่าคุณรู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนเราอยู่กับเด็กอายุสิบเก้าจริงๆเนี่ยจะเป็นเด็กน้อยจริงๆอย่าง
ใช่ใช่ บางทีเราเล่นน่ะถ้าเกิดว่ามีความรู้สึกว่าในเรื่องเนี้ยแต่ละคนวัยแบบไม่ไม่ตามตาม character จริงๆเนี้ยมันจะมีความแบบตะขิดตะขวงในใจเบาๆแต่อันเนี้ยไม่มีก็สามารถเล่นแล้วรู้สึกว่าเออมันเดินตามเรื่องไปปกติได้เลย
อ่ะ
ในเรื่องของความจงความจริงนะได้ข่าวว่าเรื่องนี้ภูมิเองก็ต้องโชว์ body ตัวเอง
อ๋อขวัญล่าขวัญล่าไม่มี
เอาไม่ต้องโชว์เหรอ
ขวัญล่าไม่ได้โชว์แต่ว่ารอยรักรอยบาปมี
อ้าวเราเราเพิ่งข้ามเรื่องที่เราเอาเรื่องขวัญล่าก่อน
อ่าขวัญล่าขวัญล่าไม่ได้มีโชว์ครับ
อ่า อ่า
แต่ถ้าอยากดูเดี๋ยวคุณโพสต์ใน ไอ จี ให้ดูได้
เฮ้ย
ตอนนี้เลยดีกว่า
ไม่ได้
ว้า
ไม่ได้ว่าว่าว่าคุณฟิต
เป็นแฟนรอแล้วนะ
firm มากตลอดเวลาอยู่แล้ว
ครับครับก็ถ้าเกิดมีเวลาผมก็จะก็จะคอยไปฟิตแหละถ้าเกิดมีเจ็ดวันก็จะฟิตเจ็ดวันเลยมันไม่ได้กินเวลาเราทั้งวันหรอกก็อาจจะแบบสักสองสามชั่วโมงอะไรอย่างงี้นี่คือเยอะแล้ว
เออฮะ
เพราะงั้นผมว่าแบ่งเวลาบางส่วนมาแล้วแบบในวันหนึ่งที่ต้องใช้งานหรือต้องถอดต้องโชว์เงี้ยเขาบอกถอดได้ไหมเราอยากตอบว่าแบบโอเคได้เลยครับอะไรอย่างงี้มากกว่ามันจะได้ไม่เป็นปัญหา
แต่ แต่ในเรื่องนี้คือไม่มีเลย
ในเรื่องขวัญล่ารู้สึกจะไม่มี
ฝันล่า
แต่ว่าก็จะมีฉากที่ต้อง
ฉากจิ้นงาน
กับเขาเยอะไหมคะ
มีแบบใกล้เคียงได้ไหม
อะไร
เพราะว่าเราใส่ชุดขาวเปียกๆอะไรเงี้ย
อ๋อ
อ่า
เออเปียกน้
ให้พอได้จินตนา
จริงๆก็คืออยากโชว์อยากโชว์บ้างแต่เขาให้แค่นั้นเนาะ
ก็อยาก อยากนิดนึงแต่ว่าในบทบางทีเราก็ต้องดูด้วยว่าเอ้ย sequence ตรงนั้นมันสามารถถอดได้ไหมหรือถอดแล้วดูแปลก เราก็ต้องดูถ้าเกิดมันเออได้เราก็อยากจะแบบคืนกำไรให้กับผู้ชมอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดมันไม่มีก็เดินตามเรื่องดีกว่าให้มันดู
อืม ไอ
ำเด็กดูเยอะเด็กดูเยอะเออ
แบบไม่ขัด เด็กดูเยอะ เด็กๆจะได้เป็นมีกำลังใจในการทำแบบ
อ๋อ
ฟิต
แต่เรา
อ่า
หุ่น
บ้าง
อ่าแล้วแล้วความกุ๊กกิ๊กความฟินของเราล่ะระหว่างแล้วล่าเองกับปานแก้วมันมันมีเยอะไหมคะ
ใช่ ผมว่าความกุ๊กกิ๊กมันอาจจะไม่เหมือนคู่อื่นหรือคนธรรมดาสักเท่าไหร่มันจะเป็นผู้ใหญ่กับเด็กนิดนึงและในการเข้าด้วยกันอ่ะมันจะดึงเสน่ห์ของความแบบเป็นผู้ใหญ่กับเด็กที่ทะเลาะกันเบาๆหรือความเห็นไม่ตรงกันนิดนึงอะไรเงี้ยมันจะน่ารักตรงนั้นแต่ว่าในช่วงท้ายไม่ต้องห่วง มีแน่นอนมีแน่นอนน่ารักผมรับรองเลยว่าน่ารัก
หนักแน่นอน
แต่จริงๆเราสองคนนะเหมือนแบบเหมือนต่างคนต่างชอบกันแต่ว่ามันมีเรื่องบางเรื่องที่ทำให้ชอบกันไม่ได้
มันเป็นเรื่องของเหตุผลคือใจอ่ะมันเหมือนแบบดึงเข้าหากันอยู่แล้วแต่เหตุผลมันผลักออก
อืม
แต่ในเรื่องนี้ไม่ใช่แค่เราสองคนนะยังมีคนที่เกี่ยวข้องอีกเยอะแยะมากมาย
โอ้
คู่มั่น เขาคิดว่าเขาคือคู่มั่นของเรา
เขา เขาน่าจะคิดไปเองในเรื่อง
เขามาโด
เขามโนไปเองตอนนี้
เออเป็นไงบ้างคะ
คือพ่อเขาฝากเราฝากเขาไว้กับเราฝากฟองฟ้าไว้กับเราว่าเออให้ช่วยดูแลด้วยเราก็รับปากว่าเราจะดูแล
อ่า
ซึ่งไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรกันแต่ว่าเราจะดูแลเขาเหมือนเป็นน้องสาวจะคอยดูแลให้เขาปลอดภัยไปตลอดชีวิต แต่เขาตีความอีกแบบนึงว่าเออเขาจะกลายต้องต้องแบบเราและเขาเนี่ยต้องเป็นของกันและกันตลอดไป
เล่นกับน้องยากไหม
ไม่ยากไม่ยากถ้าเรื่องการเข้าฉากอะไรเงี้ยเพราะว่าทั้งสองคนทำการบ้านกันมาดีทั้งเราและเขาเงี้ยทำการบ้านพอมันจูนกันก็โอเคแต่อาจจะติดเรื่องที่แบบ บางทีเราคุยอย่างเงี้ยสองสามหน้าเลยเวลาคุยที
นี่มันเยอะนะเนี่ย
บทยาว
ใช่
บทมันยาวเหรอคะ
ในหนึ่งซีนที่แบบเถียงกันจนปานแก้วเดินมาเห็นที่จูบกันอะไรเงี้ยก็คือแบบคุยกันยาวเลยนะฮะไม่ได้มีว่าแบบพักเบรกหรืออะไรเยอะ
อ๋อ
ใช่
อ่า
เป็นเรื่องที่บทยาวบทยากไหม
โอ้โหเนื้อหายากเพราะว่ามันเป็นการพูดถึงเรื่องของเจ้าเรื่องของการแบบแย่งชิงอำนาจต้องตามหาใครตามหาอะไรบ้างชื่ออ่าขวัญเอ่ยล่าเอ่ยอะไรเงี้ย
ชื่อ
ขวัญล่าขวัญแก้วปานแก้ว
ปานแก้ว
อ่า
กำกำไลคทาทองอะไรอย่างเงี้ย
มีหลายชื่อ
อ่า
ชื่อมันคล้ายๆกัน
มันก็ไม่ค่อยเข้าปากเราเนาะ
ช่วงแรกถ้าเกิดการบ้านไม่แน่นก็อาจจะมีแบบพะวงบ้างว่า
ตรงใคร
ชื่อใครอะไรยังไงแต่เราก็เลยกลับไปแบบทำการบ้านให้แน่นขึ้นมันก็เออไม่ค่อยมีปัญหาเหมือนเป็นการเล่าเรื่องมากกว่า
อ่า อ่า แต่คู่เรานี่ก็เหมือนเป็นเคมีใหม่นี่คือการมาเจอกันครั้งแรกเลยใช่ไหมคะที่มาประกบคู่กัน
ครั้งแรกครับ
ใช่ค่ะ
โอ้เป็นยังไงบ้างกว่าจะจูนกันเจอหรือว่าเราก็สบายเลยคลิกเลย
ครั้งแรก
flow เลย
จริงๆสำหรับหนูอะหนูคลิกตั้งแต่วันที่ fitting แล้วหนูรู้สึกว่าแบบเออทำงานกับภูมิรู้สึกว่าจะทำงานง่ายแล้วพอเออได้มีโอกาสเปิดกล้องวันแรกก็ง่ายจริงๆค่ะ
อ่า อ่า
เหมือนเหมือนเราเหมือนเรารู้สึกว่าเราไม่ต้องห่วงเลยเวลาเข้ากับเขาอะไรเงี้ยถึงแม้ว่าจะบทยาวเราเรารู้อยู่แล้วว่าเขาทำการบ้านมา
อ่า
แล้วบางทีแบบว่า เหมือนวันหนึ่งอะค่ะเราจะถ่ายกันเยอะมากแล้วบางทีอะหนูอะอยากแบบอยากเสร็จไวๆอะไรเงี้ยหนูก็จะบอกว่าภูมิบวกสองซีนได้ไหมภูมิบวกสามซีนได้ไหม
โอ้ จริงเหรอ
คือซึ่งเขาอะพร้อมเสมอคือเขาแบบคือคือที่อย่างเข้ากับพระเอกบางคนอะไรเงี้ยคือเขาจะจำแค่แบบซีนต่อซีนอะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
แต่ว่าถ้าถ้าอย่างเข้ากับภูมิอย่างเงี้ยเราถามภูมิได้เลยว่าแบบภูมิพี่บวกสองซีนได้ไหมบวกสามซีนได้ไหมคือเขาพร้อมตลอดแล้วพอพอมันเป็นอย่างเงี้ยค่ะมันก็แบบถ่ายเร็ว
อ่า
แล้วมันก็แบบต่อวันอะเราก็อัดจำนวนซีนได้เยอะ
แต่เขาเหมือนแอบลองของเพราะว่าบางทีเขาไม่ได้บอกก่อนทำงานนะ
อ่า
เริ่มบล็อกแล้วเขาบอกบวกเลยได้ไหมไม่มีเวลาให้คุณหันไปแบบหยิบบทอ่านแล้วนะ
อ่า
ได้ก็คือได้ไม่ได้ก็คือไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็โชคดีที่ทำไปก็เลยได้แล้วไป
อ่า
ก็คือหลังจากนั้นเราก็ต้องทำการบ้านบวกไปตลอด
เบื่อ
คือไม่เป็นเป็นคนแบบทำการบ้าน ไม่ภูมิเป็นคนดูการบ้านอ่ะดูดู sequence อยู่แล้วบางทีไม่ได้ดูเรียงว่าแบบหนึ่งสองสามภูมิดูในช่วงนั้นน่ะอย่างแบบของ
อ่า
day ครึ่งแรกอะไรเงี้ยว่าเออเราต้องถ่ายอะไรบ้างตรงไหนที่มันอยู่ใกล้หรือว่าต้องเดินออกเชื่อมอะไรกันเงี้ย
เออ
ภูมิจะดูเผื่อในช่วงนั้นไปเลย
อ๋อ
ส่วนหนึ่งเพื่อเชื่อมอารมณ์อีกส่วนหนึ่งก็คือแบบถ้าเกิดผู้กำกับขอถ่ายต่อเลยเราก็จะได้แบบพร้อมทำ
อันนี้เป็นครั้งแรกเลยไหมคะที่เจอนางเอกขอบวกซี
โอ้ครั้งแรกครับ
สร้างประวัติอะไรนะปรากฏการณ์ใหม่ของวงการของการแสดงของเราเลย
ผมไม่เคยเจอผมยังไม่เคยเจอ โดย
ขอโทษที่รีบกลับบ้านค่ะ
โดย
ขอโทษที่
โดย
ขอโทษที่รีบกลับบ้านค่ะ
อ่าโดยทั่วไปอาจจะมีคนนั้นคนนี้นอนน้อยผัดกันบ้างแบบงงๆเอ๊ะหรือไม่ก็ตามผู้กำกับ
อ่า
บวกเลยได้ไหมภูมินี่เป็นไง เราก็ดูก่อนหนึ่งสองสามสี่ ได้
ได้แต่คือทุกอย่างพร้อมหมดแล้ว
พร้อมพร้อมพร้อมมันก็เหลือแค่บล็อกเอยอะไรเอยแล้วก็ต่อ
เออ เออ
dialogue กันนิดหน่อยมันก็ถ่ายต่อกันเลย
เขาเก่งมากค่ะ
อ่าแล้วนักแสดงคนอื่นก็ไม่บอกเขาบวกเขาด้วยไหมอ่ะ
ส่วนใหญ่ที่บวกก็จะคือจะเข้ากันสอง
สองคน
ใช
คนค่ะ
่
อ่ะแล้วอย่างภูมิเองพอรู้ว่าต้องมาเล่นชิงชิงเราไปทำการบ้านไหมคะว่านางเอกคนนี้เขาเป็นยังไงอะไรยังไง
เอาแบบจริงๆเลยคือแบบว่าภูมิอะดูผลงานเขามาอยู่แล้วเราก็รู้ว่าเขาทำงานได้แบบดีแล้วก็ชื่อเสียงอีกเรื่องของการทำงาน พอได้มาเจอกันบน fitting เซอร์ไพรส์เหมือนกันเขาอ่านบทจบหมดแล้ว
อ่า
ในส่วนที่ได้มาอะไรเงี้ย เราก็แบบโหว่าภูมิอ่านเยอะแล้วนะ
อ่ะ
นี่คือแบบมาแน่นกว่าเราอีกบทได้ใหม่เขาสามารถอ่านจบก่อนเราได้ตลอดอะไรเงี้ยเป็นคนชอบอ่านมั้ง
ชอบอ่านชอบอ่าน
แข่งกันเนาะ
เออ เออเหมือนแข่งกันทำงานอย่างเงี้ย
เออ
อ๋อ
เราก็จะคอยแบบเฮ้ยอันนั้นอันนี้ได้กันหรือเปล่าแล้วก็จูนเข้าทำงาน
อ๋อ
แต่เหมือนกันเลยก็คือตั้งแต่วัน fitting ก็อาจจะเห็นภาพ fitting ออกมา character มันก็เข้าที่เหมือนในละครเลยแล้วก็เข้าด้วยกันได้โดยที่แบบไม่ติดไม่ขัดจังหวะการเข้า dialogue แล้วก็ timing ต่างๆลายกล้องไม่มีปัญหาเลยในการเข้าฉาก
เหมือนไม่ได้มีการเกรงไม่ได้มีการเขินกันใดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สมมุติว่ามีการบังลายกล้องกันเงี้ยอาตากล้องหรือว่าใครสะกิดมาแล้วก็จะแบบไม่ใช่คนนี้เปิดหน้าคนเดียวเราก็จะแบบบิดช่วย
ช่วยกัน
อ่
อ๋อแต่
อ่า
า
ภูมิค่อนข้างที่จะสูงกว่าเยอะเนาะ
โอ้ในเรื่องคือ มันจะแบบชิงสูงเท่าไหร่
ร้อยหกห้า
ภูมิร้อยแปดห้า
เชื่อไหม
เจ็ดแปด ยี่สิบเซนน่ะก็คือเยอะในการทำงาน
ยี่สิบเซน
แล้วต้องใส่รองเท้าผ้าใบ
ผ้าใบ
ใช่
บางทีก็เป็นรองเท้าแตะไม่ใส่รองเท้าก็มีในเรื่อง
อ่า
อ่า
พอเข้าคู่กันปุ๊บภาพมันจะต่างระยะเราก็ต้องแบบ
บูลลี่นะเราอะ
คุณเป็นนางเอกตัวเล็กน่ารักไง
โอเค
เอ้
ใช่
ย
จบสวยจบสวยถือว่าจบสวย
อ่าตอนเข้าฉากกอดแบบฝนตกฝนตกมันก็แบบภาพดูดี
อ๋อพอด
อ่า
ี
ใช่แต่พอเข้าคู่ปั๊บ เฟรมเฟรมไม่ได้
เป็นเป็นเรื่องแบบเอ๊ะต่างละ
เราก็จะมีแบบภาพเบื้องหลังว่าแบบถ่ายได้ช่วงบน
อ่า
ช่วงล่างจะอ้าขาอยู่
อ๋อ
อ่า
อ่าเพื่อให้ระยะได้
หรือว่าจะกางขาช่วย
หรือไม่ก็ต่อแต่ว่าพอบทเถียงกันนี่มันก็จะแบบนี้สิงานเงยหน้าเถียงอะไร
ใช่แต่ว่าพอตาม mood เรื่องอ่ะมันดูแบบให้ให้อารมณ์ภาพดีเหมือนเด็กเถียงกับผู้ใหญ่อ่ะแล้วทางภาพมันก็เล่าเรื่องด้วย
น่ารัก เออ เออ เอออ่ะอันนี้เรามากำลังจะเข้าสู่ อี พี ที่หกแล้ว
ครับ
ห้า อี พี ที่ผ่านมาเป็นยังไงคะ feedback มาถึงพวกคุณ
เขาก็บอกว่าแบบเดินเรื่องเร็วสนุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะกระชับดีค่ะ
อ่า ใช่เขาก็ชอบกันว่าแบบนางเอกน่าสงสารมากเลยแต่ก็มีแอบบ่นกันบ้างว่าทำไม ตอนเจอกันถึงไม่เห็นกำไร
อ่า
เออ
อ๋อไม่ได้มันจะจบตั้งแต่ อี พี หนึ่งไงเราก็จะแบบ
เอ๊ะพระเอกต้องใส่
ต้องต้องไปแกล้งไม่เห็นไปก่อนอย่างนี้ใช่ไหม
เออ
คืออ่ะถ้าพูดตามเนื้อเรื่องเลยคือเหมือนชนกันปุ้งกำไรกระเด็น
เออ
อ่า
แล้วเราอ่ะมองหน้ากันและกันนะส่วนหนึ่งมันเหมือนคลับคล้ายคลับคลาว่าเคยเจอกันแล้ว
เออ
อ่า
อีกส่วนหนึ่งก็เหมือนแบบชอบด้วย เราก็จะไม่ได้ไปโฟกัสอย่างอื่นแล้วไง
อ่า
เออ แล้วเขาไอ้แฟนๆเขาบอกว่าอุ้ยทำไมพระเอกถึงแบบจะต้องเย็นชาเออเออเออทำอย่างนั้นเป็นเป็นลุคแบบนั้น
ต้องใส่แว่น
เขาบอกจะยิ้มบ้างหรือเปล่าบางทีอยู่กับที่บ้านภูมิมีแบบญาติๆหรือน้องๆมาก็หัวเราะกัน
อ้าวทำไม
อ่า
บอกเอออยู่กับยายภูมิมาตั้งหลายปีไม่เคยเจอแบบทำหน้าอย่างนี้เลย
เออ
อ๋อปกติก็จะยิ้มตลอด
เพราะเราอยู่กับครอบครัวหรืออยู่กับน้องๆเนี้ยเราจะเป็นคนแบบ friendly น่ารักอยู่แล้ว
เออโอ้แสดงว่ามันก็ต้องยากเหมือนกันนะเวลาต้องไป keep ตัวละ ละครนั้นอยู่ตลอด
ก็มันเป็นการทำงานที่พอเราเล่นทำการบ้านเยอะเข้าเยอะเข้าอ่านบทอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ทำการบ้านเงี้ย มันทำให้เหมือนวันทั้งวันอะเราก็อยู่เป็นตัวนั้น คุยน้อยลงเล่นกันน้อยลงอะไรเงี้ย
มันก็ติดไปที่บ้านนะเนาะ
เหมือนพอเขาเข้ากองอ่ะเขาจะเป็นแบบเป็น character ศูนย์เลยค่ะ
อืม
ตั้งแต่เช้าแล้วก็ keep จนแบบจนถ่ายละครเลิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
แอบเขินๆเหมือนกันทีแรก
ทำไม
เป็นอะไรนะทำไมเราถึงไม่คุยกับเขาอะไรเงี้ยมันไม่มันมันก็ไม่รู้ตัวเองเป็นไรอะไรอย่างเงี้ยสักพักมันก็เหมือนเข้าที่
อ๋อ เหมือนเหมือนมันโดนสูญสิงร่างอยู่อย่างนี้ใช่ไหม
ก็ไม่เป็นไร อ่า feel feel นั้นเพราะเราจะมาอยู่ดีๆหัวเราะหัวเราะแล้วเข้าไปแบบตึง กลัวว่าแบบมันจะ fake fake ทางแบบใบหน้าคือเราเกรงหน้าให้มันไม่หัวเราะมันได้
อ่า เออ
อ่า
แต่บางทีความรู้สึกออกตาอีกอะไรอย่างเงี้ยมันมันไม่ได้
ตา โหนี่ทุ่มเทกันมากเลยนะสำหรับเรื่องนี้
ถ่ายจบแล้วเนาะ
ถ่ายจบแล้วครับถ่ายจบแล้ว
จบแล้วค่ะ
โอ
ใน้ป่ามีด้วยมั้ย
มีก็
มีด้วยค่ะ
อีพี หกเนี่ยครับกำลังจะเข้าป่าเลย
เข้าไปตามหากำไรกัน
ใช่อันนี้ก็ต้องบาดเจ็บแล้วเราก็ให้ขี่หลังอีก
เออแต่เขาตัวเล็กนี่คุณก็แบกเขาสบาย
สบายผมบอกตลอดว่าเขาเป็นนางเอกที่ผมอุ้มได้ทั้งเรื่อง
เออ
ผมสามารถอุ้มได้ทั้งวัน
เออ
ใช่
นอกจากเขาจะชวนเราบวกซีนแล้วเราก็ยังสามารถแบกเขาขึ้นหลังได้ตลอดด้วย
ใช่ได้ตลอดเวลานอกจากว่า
แอบรู้สึกผิดแล้วนะ
สมมติถ่ายวันเรา
<laughs> พูดไปพูดมาแอบรู้สึกผิด
เราคิวอะไรพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์อ่ะสมมติถ่ายวันพฤหัส แล้ววันพุธเราไปเวทมาเงี้ย
อ่า
พฤหัสจะสั่นละ อุ้มเขาแบบสั่น แรงหมด
อ่า
มันก็แบบ
เอออ่ะ ชวนแฟนๆให้ติดตามดีกว่าค่ะสำหรับขวัญล่า
กำลังสนุกเลยเนาะ
อ่ากำลังเข้มข้น
ครับผมก็เชิญชวนแฟนๆแล้วกันนะครับผมฝากติดตามละครเรื่องขวัญหล้าด้วยตอนนี้ก็กำลังสนุกเข้มข้นมีปมเพิ่มขึ้นมาทั้งๆที่มีเยอะอยู่แล้วนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจแล้วกันว่าตัวเราจะหากำไรขวัญหล้าเจอไหมอันนี้จะเจอคนที่ตัวเองต้องตามหาหรือเปล่าและสุดท้ายจะลงเอยกันยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับขวัญหล้าครับผมทางช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า สิบเก้านาฬิกาครับ
ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ
ครับผม
อ่าโอเควันนี้ต้องขอบคุณทั้งภูมิแล้วก็ชิงชิงมากเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ